สวัสดีครับนะ วันนี้ผมดูหนังอยู่นะครับ ก็นะผมก็กรอกให้จ๋าเสร็จแล้ว แต่ว่ากรอกยังไม่ค่อยเต็มยังไม่หมดหรอก วันนี้จ๋าไป ไหนนะ ไปหาหน่อไม้ ผมก็เลยผมขอไปด้วย แต่ว่ายายจ๋าไม่ให้ไปก็เลยมานั่งดูหนัง ตอนนี้นอนอยู่กับแมว ไปดูหม่อนกันดีกว่านะ หม่อน
อะไร
ทำไร
แมวมันกัด แมวตัวใดมันทำแมวอีกคนท้อง
อ๋อแมวมันกัดกันว่ะ
กัดกันนั่นแหละยายตี
นะเดี๋ยวยายจ๋ากลับมา อีกนานกว่ายายจ๋าจะกลับมาผมบอกยายจ๋าไว้ว่าให้หากวางมาด้วย เดี๋ยวถ้าได้กวางมาเดี๋ยวผมจะ ทำคลิป วันพรุ่งนี้ วันนี้ก็ มาเล่าให้ฟังเฉยๆเพราะว่า มันเดี๋ยวจะไปในป่ากับยายจ๋าไปถ่ายคลิปในป่าก็ไม่ได้ไปยายจ๋าไม่ให้ไปก็เลย ได้อยู่บ้านก็เลยมาถ่ายอะไรก็ไม่รู้ของผมนี่แหละ เดี๋ยว ถ้า ยายจ๋ากลับมาก็ อีกนานนะก็ รอยายจ๋ากลับมา หม่อนก็อะไรนะ หม่อนแกก็ลงไปข้างล่าง ส่วนอันนี้ก็มะแมว ไอ้มะตุ่นตันนี่นะ เยะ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  วันนี้นี่นะเดี๋ยวผมพาไปให้ดู วันนี้ยายจ๋าทำ ทอดหมูให้กิน นี่ไง ว่ามองไม่เห็น นี่ อร่อยมาก